กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดแถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือศึก โมโตจีพี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ภายใต้ชื่อรายการ โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะชิงชัยที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้ ภายใต้แนวคิด Thailand to the World Grand Prix สุดยิ่งใหญ่ โมโตจีพี วิถีไทยที่จะสร้างความประทับใจและภาพจำสู่คนทั่วโลกครับ
ครับเรียนอย่างนี้ครับว่าจากภาวะวิกฤต สิบเก้า เนี่ยซึ่งประเทศไทยมีผลกระทบมาถึง สอง ปีกว่า นโยบายรัฐบาลในขณะนี้ต้องการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับ โดยให้การท่องเที่ยวเป็นตัวนำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับ โดยจะจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ ขึ้นมาในประเทศไทย และอีเวนต์ที่สำคัญก็คือ sport tourism นะครับในการแข่งขัน โมโตจีพี ครั้งนี้ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเคยจัดมาแล้ว สอง ปีเนี่ยเราประสบความสำเร็จอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นการแข่งขัน โมโตจีพี ที่สนุกที่สุด มีความสุขที่สุดนะครับ มีผู้ชมมากที่สุดในการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ด สนามทั่วโลกในปฏิทินของการแข่งขันกีฬา โมโตจีพี นอกจากนี้นะครับ ได้รับการโหวตจากสื่อมวลชนก็ดี ผู้ชมก็ดี ตลอดจนผู้แข่งขันว่าเป็นสนามที่ดีที่สุดใน ยี่สิบเอ็ด สนามของโลกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลไม่น้อยกว่า หกพัน ล้านบาท ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย โมโตจีพี นั้นมีผู้ชมนะครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกในขณะนี้ เราสามารถถ่ายทอดไปยังประเทศต่างๆ ถึง สองร้อยเจ็ด ประเทศด้วยกัน มีผู้ชมพร้อมกันถึง แปดร้อย ล้านคน ซึ่งไม่มีบิ๊กอีเวนต์ อันไหนที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเท่าบิ๊กอีเวนต์นี้ เพราะฉะนั้น โมโตจีพี เนี่ยตอกย้ำถึงความสำเร็จ ตอกย้ำถึงความคุ้มค่าของการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนไปชมการแข่งขัน โมโตจีพี นะครับ ที่บุรีรัมย์ในวันที่ สามสิบ กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ เราจะแสดงให้ชาวโลกให้เห็นว่าคนไทยนั้นมีความสามารถ คนไทยนั้นมีศักยภาพในการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆระดับโลกไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ก็เราเชื่อมั่นในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการใส่แมสเว้นระยะห่างต่างๆนะครับ แล้วก็มาตรการของโรงพยาบาลมาตรการของสาธารณสุขต่างๆนะครับ เชื่อมั่นว่าคงไม่เกิดการแพร่ระบาดอะไรขึ้นมานะครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ ถือได้ว่าได้ความสนใจจากทุกท่านนะครับ ถือได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีผู้ชมสนใจมากนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ากับการสนับสนุนของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและภาครัฐครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างประเทศ มาชมการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นและมีความสุขนะครับ ได้สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนไทยด้วย ขอมาเชิญชม โมโตจีพี ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง อ่า วันที่ สามสิบ กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคมครับ